สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ดูย่าพา ม
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้
กยัง มกหน่อไม้ มกหน่อไม้นะคะ
กินแต่หมกหน่อไม้นี่แหละ อาหารก็ได้บ่มี
มื้อนี้ได้ยินว่าไปซิดเบ็ดใดบ่แม่
กินเบ็ดได้สามตัว ฮะ กินในอึดซะ
ฟังเอาเด้อค่ะเด้
ฝนตก
อย่าพาไปซิดเบ็ดมื้อนี้ได้3ตัว
ได้ปลากาหน่อยสามตัวมาต้มป่น
ได้ปลากันน้อย3ตัวมาต้มป่นว่าซั่น
แม่ค้าก็บ่ยังมาขายเนาะจะมาไปหาพอได้ใส่บาตรใส่พก
อันนี้มกหน่อไม้ใส่หนังหมูแล้วแม่
เป็นไปตัว
หน้าหน่อไม้ก็กินแต่หน่อไม้เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็แกงบ่เป็นบ่แม่ แกงหน่อไม้นะ มื้อนี้ก็มก
เฮาไม่ต้องเตะ ต้องหัว
หมกหน่อไม้สูตรย่าพา ใส่หนังหมู
สุดยอดเลย ไม่ต้องเตะ สะโอมก็กลับเอายานเพิ่นบ่แซ่บ ผักสิแง่งก็อึดหลายสิได้ให้พ่อทองพาไปเอา หน้าไปหนึ่ง มองยังไง
มื้ออื่นก็พอดีละใส่บาตรนำแหละเบะไปวัดนำแหละ
เฮ็ดใส่บาตรนั่นล่ะ ก็บ่ได้ซื้อได้ล่ะ
หมกหน่อไม้พรุ่งนี้ก็ใส่บาตรด้วย
อาหารใส่บาตร
เป็นตาแซ่บไปค่ะหมกหน่อไม้ใส่หนังหมู ผู้น่ะใส่เสื้อในก็ย้ายก็ได้
โอ้ย
<laughs> บ่เป็นหยังดอกเด้อค่ะเด้อคุณ FC สุขุสุคนเอ้ย
มกแล้วอันหนึ่งใส่กันสิเศร้า ใส่ ให้แซ่บ ก็ได้
หนึ่งใส่กระเฮ็ดปวกกันบ่
หนึ่งใส่กันมาใหม่นี่แหละ
ล่างก็ใส่ถาดซึ่งนำกันเลยเนาะ
มกแล้วก็ใส่หนึ่งมกหนึ่ง
นี่นะคะ หมกหน่อไม้ใส่หนังหมูสูตรย่าพา ปู่ผ่องชอบกินนะคะหมกหน่อไม้ใส่หนังหมู ย่าพาก็ขยันทำนะคะ ทำวันเว้นวันนะคะ หน้านี้หน้าหน่อไม้ อยู่ที่นาป้าออนก็หน่อไม้สังไพรนะคะ หน่อแดงๆนะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะเดี๋ยวป้าออนก็ จะหักมาให้ย่าพาเผานะคะ หน่อไม้สังไพรบ้านเฮานะ นี่หน้าป้าออนหลายๆ
ตองหน่อยเนาะ
กำลังขึ้นมาค่ะ เมื่อนี้หน่อไม้ยังก็แม่นี่คือจะมกนี่
ไม่เลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยง
ไปหมดเดียวกันหมดบ่ได้
เอาสองมกคุณแม่สองมกสองมก มันใหญ่โพด แบ่งออกทำสองมก
ตองหน่อย
เอ็ดมกใหญ่ไรกะ ยามเวลาเฮากินบ่เบิดกะคือว่าล่ะ ใส่มกน้อย
ตองหน่อย
ก็โอเคนะคะ ก็อีกหมกหนึ่งก็ย่าพาก็หมกเสร็จนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะมา ล้างเห็ดนะคะล้างเห็ด มาดูป้าออนล้างเห็ดนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ
บอก
นี่ก็หมากลิ้นฟ้านะคะ หมากลิ้นไหมค่ะหมากลิ้นไหมบ้านเฮาป้าออนกะเพราแล้วเลยเด้อค่ะเด้อป้าออนกะสิมา ล้างเด้อค่ะทำความสะอาดค่ะ กินกับป่นกบค่ะ ป่นกบใส่เห็ดปวก เห็ดปวกจิกค่ะ นี่นะคะ ป้าออนก็จะล้างนะคะ เผาเสร็จแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ดูย่าพา ย่าพากำลังจะตำ ป่นกบ
คนกบบะ
ป่นกบ นี่นะคะ ป้าออนก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ จากชิมฝีมือย่าพานะคะ ป้าออนเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้ว
<coughs>
เอา คือมา love you ใส่ยังสันนอกบานนี่
ไอ
I love you ค่ะ
เอากินก่อน หัวตะไคร้ อันนี้ก็ปลา
กบจักตัวแม่
กบสี่
กบ4ตัว
ใช่แต่ปลานี่ ปลาก็สี่ตัว
เอ้ย
ปลากาโอ้ยอดซ่อนหลายตัวปลา อันนี้หัวตะไคร้จับกินก่อน จะไปตำใส่กันกับเห็ด ใส่มือนี่แหละ
เอาที่สบายเลย บ่มีเพิ่นบ่ได้มากินน้ำเฮาดอกเฮากินเอง ทำเองกินเองนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ สูตรย่าพานะคะ นี่นะคะ มาดูนะคะมาดูปลานะคะปลาย่าพาไปซิดเบ็ดมาวันนี้นะคะ
ปลาก็ได้ เกลือ เท่านั้นล่ะเดี๋ยวสิใบฉีนมันใส่
นี่นะคะ ปลาย่าพาไปซิดเบ็ดมาก็จะกำลังจะ
ปลานิ่นหน่อย
เอาก้างออก แล้วก็ เอาแต่เนื้อนะคะใส่กับป่นนะคะ นี่นะคะ วันนี้เมนูป่นปลา แล้วก็มีกบด้วยปลาด้วยผสมกันนะคะ ไปซีดเบ็ดเด็ดปลากาหน่อย4ตัวค่ะ เอามาเจียวใส่เห็ดนี่ค่ะเห็ดกระไดนี่ต้มเรียบร้อยแล้ว ก็สิมาตำนี่ค่ะตำจังซี่ละค่ะนี่นะ ตำละเอียด
ของอีสานเนาะอาหารอีสาน กินไปอย่างสิตัว โอ้งัวพอเปลี่ยนก็เป็นเนาะเป็นตุ่มหน่อยนะ
ขอบคุณนะคะ นี่นะคะ สูตรย่าพาอีกแล้วนะคะ วันนี้ ป่น มีกบ4ตัวแล้วก็ปลา อีก 4ตัว
นี่ มันก็ตาย
ปลาไปซิดเบ็ด ย่าพาก็ใบเอาเนื้อเรียบร้อยแล้ว
คน
กำลังตำ ป้าออนเตรียมอุปกรณ์ให้ย่าพาเรียบร้อยนะคะ นี่ก็ เดี๋ยวป้าออนก็ จะมาล้างเห็ดต่อนะคะ ล้างเห็ดต่อ กำลังเอาเห็ดปวกใส่ โอ้ของมักน้องแหม่มด้วยนี่ค่ะ เห็ดเนี่ยมากหลายค่ะ อันปนๆเจลๆเนี่ยก็เพิ่นคากเถอะได้ น้องแหม่มค่ะน้องแหม่ม มาเด้อน้องแหม่มเอ้ย มากินปนปลาปนกบ ใส่เห็ดปวก สูตรดั้งเดิมสูตรยาพา นี่นะคะ กำลังขมักเขม้นทำอยู่
แกงมันบ่แซ่บเนาะป่นเอา เฮ็ดก็ได้
นะคะ
เฮ็ดเป็นพดอัน นั้นก็นึง
ป้าออนก็ จะมาล้างเห็ดนะคะมาดูกันเลยนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็ดูย่าพาเนาะคะนี่นะคะ ป้าออนก็จะมาล้างเห็ดต่อนะคะ นี่นะคะ ก็จะตำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูย่าเดี๋ยวมาดูป้าออนนะคะจะไปล้างเห็ด
ป้าอ่อนก็คัก
ดูสูตรย่าพาก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูป้าออนล้างเห็ดนะคะ ย่าพาบอกว่าตอนผักหอมป้าออนสุดยอดเลย ล้างแล้วก็ซอยให้เรียบร้อย ต้องใช้น้ำลายเด้เนี่ย
เออเอาถ้วยมา
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วบ่นี่แม่
ถ้วยมา
นี่นะคะย่าพากำลังชิม
รายการแล้ว
แซ่บหรอบ่นี่
แซ่บแล้ว สุดยอด ป่นเห็ดปวกใส่กบเนาะ
แจ่วเห็ดปวก ใส่กบ
เรียนยังจางอยู่มาใส่ก่อน
เอาเกลือโรยหน่อยๆย่าพาบอกว่าจางๆอยู่ นี่นะคะ
นะพี่น้องเอ้ยตอนเห็ดปวก
โอ้ตอนเห็ดปวก ค่ะนี่นะคะมาเด้อค่ะเด้อสุขูสุคนคุณ FC ทุกคนเอ้ย มากินแจวกบ แจวกบแจวป่า
เอาพังมา เติมผ้ามาเขามาสิ